สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ลงนาอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะได้มาตัดคันนานาของผมเองนะครับ ดูสิครับรกรุงรังไปหมดเลยนะครับหญ้าเต็มไปเลยนะครับ เพราะว่า รับจ้างพ่อกล้าดำนาให้ลูกค้าอยู่นะครับ ไม่มีเวลาดูแลนาเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดหญ้า คะนานะครับ ด้วยเครื่องตัดหญ้าแบบสะพาย แบบก้านแข็งแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ผมใช้เครื่องตัดหญ้า ราคาเบาๆครับ เครื่องนี้ผมซื้อมา 1,650 บาทนะครับ ใช้มา 2 ปีแล้วนะครับ บางคนถามว่ายังใช้ดีอยู่หรือเปล่าครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ไม่พังไม่เสียนะครับ จะมาตัดหญ้าคะนารกๆแบบนี้นะครับ ก็เป็น ยี่ห้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมสั่งซื้อจากลาซาด้านะครับ นี่ครับ มิตซูฟูจินะครับ รุ่น MF411 MKTE นะครับ ครับ 411 MKTE นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,650 บาทนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ Lazada ได้นะครับ ไปค้นดูนะครับ ราคา ถูก กว่านี้ก็ยังมีนะครับ เป็นบางร้านนะครับ บางร้านก็ 1,550 บาทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตอนนั้นผมซื้อ 1,650 บาทครับ แล้วก็มา ปรับความสมดุลตรงนี้นะครับ ผมก็ ปรับ แบบนี้นะครับ เวลาหนักข้างหน้า หนักข้างหลังนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะเราก็มาใช้รูนี้นะครับ ถ้าน้ำมัน อ่อนจากถังแล้วครับเดี๋ยวนิดเดียวก็ใช้รูนี้นะครับ เพื่อให้ศูนย์ถ่วงอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ตัดเบาสบายนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนะครับ ถ้าหนักหน้าเกินไปนะครับ ก็ตัดสะดุดนะครับ ถ้าหนักหลังเกินไปเราก็ปวดเอวนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2 จังหวะนะครับ ต้องผสม2ทีนะครับท่านผู้ชม ขนาดแรงม้าก็ 2.5 แรงม้านะครับ 2.5 แรงนะครับ ก็พอดีแล้วครับสำหรับ ตัดหญ้ารกๆแบบนี้ก็สบายเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปแกะกล่องมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ มา ย้อนหลังนิดหน่อยนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่สนใจจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อจาก Lazada ได้เลยนะครับ 1650 บาทครับ เดี๋ยวไปดูการตัดกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การทำงานจะเป็นอย่างไรบ้างครับ กับคันนารกๆแบบนี้นะครับนี่ครับนาของผมเองครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาตัดหญ้าคันนาด้วยกันนะครับ ก็ เป็นที่พอใจนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า แบบสะพายสายแข็งของยี่ห้อมิซูฟูจิ 2.5 แรงนะครับ รุ่น MF411 MKTE นะครับในราคาสบายกระเป๋าครับ ผมซื้อมา 1650 บาทนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใช้งานมา 2 ปีก็ใช้ดีอยู่นะครับ ใช้ได้ทนทานนะครับราคาสบายกระเป๋านะครับก็ ตัดหญ้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ